สวัสดีท่านผู้ชมมาทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Assassin's Creed ภาคที่ 2 กันนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มภารกิจ เดี๋ยวผมขอไปเปิดเสาก่อนดีกว่า แบบนี้นี่ ยังไม่ได้เปิดเลย เนี่ยอยู่ตรงใกล้ๆเลยเอาเป็นไร ezio เอ๋ย <laughs> เริ่มมายังไม่ทันอะไรเลย จะตกซะแล้ว เราต้องหาที่ปีนครับ ตรงนี้ ไปแบบยาวๆ รวดเร็วทันใจ ปีนแบบ อย่างไว ได้ที่ ไป กระโดด อึ๊บโหจุก เฟสอยู่ใกล้ๆนี้ไหมใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะวิ่งไปฮะ วิ่งไปแบบออกไปไม่สนไม่สนออกไปให้หมด <laughs> ออกไปออกไป <laughs> วิ่งคือแบบชนอย่างเดียว เป้าหมายมีไว้พุ่งชน โอเค ใกล้ถึง quest แล้วครับ น่าจะอยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นเราจะปีนขึ้นไป ปั๊บปั๊บปั๊บมับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงไหนปะ นี่เหรอ ด้านล่างปะเนี่ยด้านล่างด้านบน อ๋อตรงนี้นี่เองด้านล่าง โอเค จัดไป
Oh, that's certainly adventurous.
ตามหาตัว ซานฟรานซิสโก เอ้ยซานฟรานซิสโกอะไรวะฟรานซิสโก โอเคคนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำการ เนียนไปกับฝูงชน เลย โอ้โหแหลก ไม่น่าเชื่อว่าจะแหลกขนาดนี้ ทำไมอยู่ดีก็แหลก
There's Lorenzo
นั่นลอเรนโซ
and his wife.
กับภรรยา เฮ้ยใครไปอยู่บนนั้นวะเนี่ย
There's Giuliano, Lorenzo's brother.
ส่วนนั่นจูเลียโนน้องชายของโลเซนโซและฟรานซิสโก
Where's Francesco? There he is.
เขาอยู่นั่นไง
Time to strike.
ได้เวลาโจมตี เจ้าคนทรยศอุ้ย เอ้า จูเลียโนไม่ อุ้ย เฮ้ยนี่ก็โดนเหรอ ไม่ในนามของพระเจ้าข้าขอร้องโปรดเมตตาข้า ไม่มีความเมตตาใดๆสำหรับแกไอ้ลูกหมาตายซะตาย โห มันฆ่าไม่ยั้งเลยอ่ะมันแทงไม่ยั้งเลย เฮ้ยระวังหลัง ได้อยู่ มันจบแล้วโรเลนโซครอบครัวของแกตายด้วยดาบของข้า โห ขอไปช่วยแล้วกัน เอาว่ะ เอาไป2คนเลยเราเปลี่ยนเป็นดาบ แต่ขอจ้วงก่อน12คนเลยเหรอ แต่ตายไปแล้วแต่ตายไปแล้ว อันนี้ไม่ใช่หัวหน้ามัน แต่ไม่เป็นไร เฮ้ยจะมาบังทำไมเนี่ยเพื่อน <laughs> บ้าเอ้ยเราก็ฟัน ด้วยฟันพวกตัวเองเฉยเลย เจ้าไม่ฟันข้าเพราะฉะนั้นข้าขอฟันเจ้าอย่างเดียวแล้วกัน นั่นน่ะเอาเปล่าเฮ้ยเอาป่ะน่ะอยู่ด้านหลังน่ะ เอายังไง ตั้งท่าอย่างเดียวเหรอ ไม่ฟันเลยเหรอเอ้ย มีมารยาทซะด้วยอุ้ย เอ้ยโหเกือบแล้ว อีกสามโนโอ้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 มาเลย มาโอ้ย อีกตัวเดียว ไม่อีก2ตัวดีกว่ามาดิมาดิย่อล่อล่อ อีกหน่อยนึงเหลือใครเหลือใคร เร็ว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 ช่วยเอ้ยมาดิโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่อนให้เฉย หลังไม่ดูหลังไม่ดูฟันเซสโก้เจ้า เอากระโดดอะมาดิกูล่อโทษที ล่อนี่ล่อล่อเอ้ย มาอีกดิจับแล้วกันโอ้ยไม่ให้จับด้วยกูล่อเอ้ยไม่ให้เหรอ ไม่ฟาดก็ฟาดจะกระโดดไปไหนวะเฮ้ย ฟาดฟาดเสียหลักเสียหลักเสียหลักเอา เอา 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 <laughs> มันเป็นอะไรนั่นอะ <laughs> เอ้ายังไม่ตาย <laughs> เดี๋ยว ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นยังยืนอยู่ <laughs> ไอ้นั่นยังยืนอยู่ มันยังเดินอยู่ <laughs> แล้วไงต่อ ไปไหม จะตามข้ามาหรือไม่หรือว่ายังไง แล้ว ก็คือ จบแล้วไง แล้วไงต่อ มันบั๊กเหรอ เฮ้ย ของจริง <laughs> บั๊ก โอ้โห ที่ผมต้องเริ่มใหม่เลยมันบั๊กเนี่ย มันไม่ยอมเดินไปไหนเลยอะ ไอ้ฟรานซิสโกมันก็เดินติดกำแพงเฉย <laughs> เอาไว้เอาไว้เอ้ยอันนี้ไม่นับเราไม่ได้เฟล แค่มันบั๊กเฉย โซ เอาใหม่เลย แค่ Hidden Blade ก็พอละ ไม่น่าจะมีคนสังเกตเห็นเพราะว่า Hidden Blade นี่คือแบบ ทำอะไรได้แบบอย่างเยอะ เดี๋ยวก่อนได้โปรด ข้าต้องการให้ช่วยช่วยอยู่ใจเย็น ขอเปลี่ยนไปดาบ ดาบน่าจะทันใจ อุ้ยโอ้โหเอาไอ้นี่เอาค้อนทุบ นั่นก็ตายไปซะ อื้ออื้ออื้อมาดิเจ้าอ่ะเจ้าเอาเปล่าเอ้ยตีกันเอง <laughs> เอ้ย ไม่ได้แดกเราเคาน์เตอร์ได้เราสวนกลับอ่ะอุ๊ยอะไรวะเนี่ย ศพเด้ง เด้งแล้วมาเด้งเด้ง เจ้าอ่ะเดี๋ยวเจ้าแล้วนะขอจับไม่ให้ทัดด้วยกระโดดเอ้ย มาดิ ขอแล้วกันขอแล้วกันเฮ้ยไอ้พวกลูกน้อง ขอไอ้นี่ก่อน แทงหลังจ้วงหลังปะรับปั๊บ จ้วงหลังอีก เฮ้ย กันหน่อยเหลือตัวเดียวแล้ว มาดิล่อเอ้ยยัง ล่ออีกล่อเอ้ย เฮ้ยมาดิเอ้ยติดกำแพงแล้วติดกำแพงแล้วหนีไปไหนไม่รอด ไปไหนไม่รอด กระโดดไปไหนฮึฮึติดกำแพง ตายตาย เอาอีกแล้ว แล้วมันวิ่งไปไหนนั่นแหละ เอ้ยยังไม่มาเอ้ยยังไม่หมด ไอ้นั้นมันหนีไปแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องเล่นกับมันละ มาเล่นกับไอ้พวกสองตัวนี้ ขอซวงกระซวง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเอ้ยเอ้ย มาดิอีกเอ้ยเอ้ยยังอีกเหรอกูล่อล่อล่อมาดิ จบสักที
You
เจ้า
saved my life.
ช่วยชีวิตข้า
It's nothing.
ไม่เป็นไร ครับ
But the man who did this to you has to pay.
แต่คน ที่ทำท่านแบบนี้
Ah!
ไม่ใช่ตอนนี้
Not now. I need help first.
ก่อนอื่นข้าต้องการให้เจ้าช่วย
To my home.
พาข้ากลับบ้าน
People I trust.
คนที่ข้าไว้ใจอยู่ที่นั่น
Can you?
จะช่วยข้าไหม ก็ได้ก็ได้ก็ได้ แต่ข้าไม่ช่วยให้ฟรีนะบอกก่อน
Let's do it.
มาตามข้ามา ตามข้าให้ทันด้วย
I'm losing a lot of blood.
ข้าเสียเลือดมากในตอนนี้
Hang on, signore.
แข็งใจ ไว้นายท่าน
I'm moving as fast as I can.
ข้าจะพาท่านไปให้เร็วที่สุด ฝากกันไว้หน่อยเพื่อน โหเป้าหมายคือแบบมันอ้อมว่ะ
Pazzi!
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้
I'll wipe
มา
entire family from the city.
ท่านมาตรงนี้ท่านมาตรงนี้ ตรงนี้ได้อยู่
They'll be erased!
ถ้าปีนได้ท่านจะดีมาก
Quietatevi, signore.
ตรงนี้ตรงนี้โอเค
Conserve your energy, or I'll be delivering a corpse.
เฮ้ย ชิบหายแล้ว คนมา
We're almost there now.
ขอก่อน ขอก่อนเอ้ยไม่ได้ หันหลังแบบอย่างนี้ก็โดนจ้วง มาช่วยข้าด้วย
Combat could be avoided.
ปลอดภัยแล้วท่าน เดี๋ยวตัวเดียวไม่น่าหนักเพราะฉะนั้นเราขอปาด
Follow my lead.
เฮ้ยโทษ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 อุ้ยจะล้มจะล้มมาเข้าไปเลย
Let's go. Lorenzo's been wounded!
โลเรนโซบาดเจ็บ
Aprite la porta!
เปิดประตูเร็ว
What's the password?
รหัสผ่านคืออะไร
Open the maledetta porta!
โปลิเซโน เปิดประตูให้เร็วเจ้าโง่
Greatest, come in!
ขออภัยครับอย่างยิ่ง
The city is at
เข้ามาข้างในเร็วในเมืองกำลังเกิดสงครามเร็วเข้า
Wait.
เดี๋ยวก่อน
I am in your debt.
ข้าเป็นหนี้บุญคุณเจ้า
Tell me,
บอกมา
why did you help me?
เจ้าช่วยข้าทำไม
You are not the only one who lost a brother to the Pazzi.
ท่านไม่ใช่คนเดียวที่ สูญเสียน้องชายให้กับพวกปาชี
My name is Ezio Auditore.
ข้า เอซิโออริทาเล่
Ah,
อ๋อ
you're Giovanni's son.
ลูกชายของเจียววาน่านี่เอง พ่อของเจ้าเป็นคน ดี
Your father was a good man.
เขาเป็นคนที่มีเกียรติและมีความภักดีสูง
He understood honor, loyalty.
The Pazzi thugs are storming the Palazzo della Signoria.
อันธพาลของปาชี กำลังบุกปาเลโซครับนายท่าน
We cannot hold them off much longer.
เราไม่สามารถซื้อเวลาได้นานได้ไม่ถ้าพวกมันเข้าไปข้างในได้พวกมันจะฆ่ากำลัง
No. If they get inside, they'll murder our supporters and put their own devils in power.
เสริมของเราหมด
Then my survival would mean nothing.
ถ้าอย่างนั้น ที่ข้ารอดมาได้ก็ไม่มีความหมายอะไรข้าต้อง
I have to...
เจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวขอพักก่อนฟ รานเซสโกเดปาชี
Francesco de Pazzi.
ช่วยเมืองนี้ไว้ ให้ได้
Help save our city, Auditore.
ออริทาเล่
Kill him.
ฆ่ามันซะ โหไม่บอก ข้าก็จะทำให้อยู่แล้ว เพราะข้าแค้นมากอันนี้ใครเนี่ยคือเราต้องไปกับ พวกท่านใช่ไหม นั้น
Signori,
จัดเลยแต่ ท่าน
I saw Francesco lead a battalion around the back of the Palazzo della Signoria.
ข้าเห็นฟรานเซสโก นำกองพันไปรอบๆด้านหลังของปาเลโซ
I fear he may be seeking another way in.
ข้าเกรง ว่ามันอาจจะหาทางอื่นเพื่อเข้า มา
Go, before it's too late.
ต้องไปตอนนี้
Do what you can!
ก่อนที่มันจะสายเกินไป เฮ้ยจัดเลย เอาแล้ว เราต้องไปฆ่าฟรานเซสโกอยู่ดีๆก็มืดอีกแล้ว แต่ก่อนโอ๊ย นึกว่าแต่ก่อนเราจะฆ่าเราขอไอ้นี่ก่อนแล้วกันแต่ไม่เป็นไร เราปีนเลย โอเคครับเป้าหมายอยู่100 กว่าเมตรไม่ไกล แต่ถ้าเดินไป ไอ้ตรงถนนนี่คือน่าจะ คนเยอะแน่นอนเพราะว่าสงครามว่ะ สงครามกลางเมือง Infinity War อึ๊บ เขากำลังฆ่าฟันกันอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะอ้อม เราจะปีนขึ้นบนหลังคาไปแล้วกันนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เอ้ยกระโดดถึงไหมเนี่ยถึงกระโดดไป เอซิโอสวย สวยงามตามท้องเรื่อง ปับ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 เฮ้ยตรงนี้มีประกาศจับแต่ไม่เป็นไร กระโดดไปก่อน ได้อยู่ได้อยู่ได้เรื่อยได้เรื่อย เฮ้ยตรงนี้มีกล่อง ตรงนี้ไม่ได้ขอเก็บ นั่นนะ quest อยู่ตรงนั้นครับ เยี่ยม อึ๊บ อุ้ยโอ้โอ้โอ้ทำไมจะหล่น อยู่ตลอด part นี้เราจะไม่หล่นจากที่สูง เราต้องเชื่อมั่น ในหลังคาบ้าน
You again!
แกอีกแล้วเหรอทำไมแกถึงยังไม่ตายพวกแก
Why aren't you dead? Men! Slaughter him!
ฆ่ามันซะ ปีนไอ้โหมาอยู่ตรงที่สูงขนาดนี้ บ้าเอ้ยโอ้ยเอ้ย frame rate ตก frame rate ตก อึ๊บ โอเคถึง นี่ตรงนี้ปีนง่ายปีนง่าย มันต้องขึ้นมาทางนี้ ตรงนี้มีทหารอยู่ครับEagle Vision แล้วก็มีขนนกด้วย ขนนกอยู่ตรงนั้น ผมพอมีความคิด เฮ้ยตรงนี้ก็มีนี่ว่า เอาคนนี้ก่อน
You are finished!
เฮ้ยเห็นได้ไง ไม่เห็น จำผิดที่ละ
Laggiù! There!
เฮ้ยโอ้โห กินยาเลยเพิ่งบอกไปเองว่าจะไม่ตก แม่งเอ้ย เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็น มีคนไม่เห็น ปิดก่อนปึ๊บ ไม่มีใครเห็นโอเคเรียบร้อยครับ
Sure.
โทษที
He vanished.
ขอแล้วกันเฮ้ย โอ้ไม่เห็น มันบังฉากบัง ฉากบังหลังเมื่อกี้ตรงนั้นก็มีขนนกแต่ว่า เก็บเลยแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวค่อยมาเก็บดีกว่า เฮ้ยมันอยู่ใกล้เก็บเลยแล้วกัน โอเค เรียบร้อยแค่นี้ก็ได้แล้วขนนก กระโดดไปน่าจะถึง กระโดดไป โอเคถึงอยู่นะครับ ไป เราจะไปฆ่าอีฟรานเซสโกมันรอเราอยู่แล้ว แต่ก่อนจะไปฆ่าเราขอเก็บขนนกตัวนี้ก่อน มันต้องเก็บเพราะว่า มันเป็นของดูต่างหน้าของกระท่านแม่ว่ะ Damn เห็นก็ เก็บไปสองว่ะ คนนึงเหลืออีกคนนึงเอ้ย ไอ พวกนั้นไม่รู้หรอกพวกนั้นรู้ไม่ทันเรา ฆ่าเร็วเกิน เอ้ยไอ้นมแกคิดว่าตัวเองเป็นยอดนักดาบหรือไงเจ้าโดนหาที่อัตายเองนะ คนของข้าจะทำงานให้ ของเจ้าจบลงตรงนี้มันคืออะไรวะ หยุดแก เฮ้ยไอ้นี้มันไม่เห็น มันไม่เห็น เอ้า ทหาร ทหาร
No one's coming.
ไม่มีใครแล้ว
It's just us now.
ตอนนี้ มีแค่เรา บ้าเอ้ยไปตายซะ อย่าเข้ามาใกล้นะเว้ย เฮ้ย กระโดดเลยเหรอ ตายไหมเนี่ย ตายไหมนะไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆเรามีพุ่งหญ้าอยู่ เฮ้ยไม่ตาย <laughs> มันไม่ตายได้ไง มันกระโดดมาขนาดนั้น หรือว่ามันจะเป็นเหมือนเราวะ มันก็กระโดดลงพุ่งหญ้าเหมือนกันเหรอ เฮ้ยไปไหนมึงไปไหนเอ้ย <laughs> อะไรวะ เอาไง เอาไง เจ้าจะไปไหนฮึข้ารอเจ้าอยู่ ข้ารอเจ้าอยู่ ข้ารอเจ้าอยู่ มันเอ้าแล้วมันสังหารไม่ได้ <laughs> โอ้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  สักทีสักทีได้ไหม สักทีได้ปะ จับ ป่าเอ้ยบนหลังคาก็อุตส่าห์มีโอกาสแล้ว
Now Firenze will judge you for what you've done.
<laughs> ตอน นี้ฟิเรนเซ่ จะตัดสินสิ่งที่แกทำลงไปมันจบแล้ว
It's all
จบสิ้นทั้งหมดแล้ว อ้าว
Meglio essere felici in questa vita
ดีกว่าที่จะพอใจในชีวิตตอนนี้มากกว่าที่จะโหยหามัน
e aspirare a esserlo nella prossima.
จงไปสู่สุคติเถิด
Requiescat in pace.
เยอะ อะไรแล้วเนี่ย อิสรภาพโอเค อิสรภาพอิสรภาพอ๋อไอ้นี่มันก็โกงนี่หว่า เฮ้ย หุย
Francesco?
ฟรานเซสโก โอ้รุนแรงจัด โอ้โห เอซิโอเรายังโหดเลยอะ ไม่คิดว่าจะประจานขนาดนั้น โหดจัด เฮ้ย ยังเดินไปไหนแน่นอนเพราะว่า เรากำลังโหลดไปไหนอยู่ก็ไม่รู้ อันนี้ น่าจะที่เดิม อ๋อไม่ใช่ดิ อันนี้มาอยู่ for Orentina หรือว่า Orentina วะ ปึ๊บ เหมือนไอ้เมืองที่แล้วเลย อ๋ออันนี้ก็ เมือง อันนี้ตอนเริ่มแรกของเรานี่ว่า ที่เรามาเห็น ezio เลย
When I was 6 years old, I fell into the Arno.
ตอนที่ข้าอายุ6 ขวบข้าตกลงไปใน แม่น้ำอาโน
I soon found myself drifting down and into darkness,
ไม่ ช้าข้าก็พบว่าตัวเองกำลังดำดิ่งลงท่ามกลางความ มืด
certain my life was at an end.
และแน่นอนว่า
Instead, I woke to the sound of my mother weeping.
ชีวิตของ ข้ากำลังจะถึงจุดจบ แต่ข้าตื่นมาเพราะ เสียงร้องไห้
At her side stood a stranger, soaking and smiling at
ของแม่ ที่ด้านข้างของนางมีคนแปลกหน้า
My mother explained that he had saved me,
ยืนตัวเปียก โชกและยิ้มให้กับข้า นางบอกว่า เขาช่วยข้าไว้
and so began a long
และความสัมพันธ์ที่รุ่งเรืองและ
and prosperous relationship between two families,
ยาวนานระหว่างสองตระกูลก็เริ่มต้นขึ้น
yours
เจ้า
and mine.
และข้า
I am sorry I could not save your father and brothers.
ข้า เสียใจที่ไม่สามารถช่วยพ่อและพี่น้องของเจ้าได้
You have nothing to apologize for.
ท่านไม่จำเป็น ต้องขอโทษ
I believe Jacopo de Pazzi played a part in their deaths.
ข้าเชื่อ ว่ายาโด โปเดปาชีมีส่วนในการตายของพวก เขา
Attack on you as well.
การโจมตี ท่านก็เช่นกัน
I need to find him.
ข้าต้องหาเขา
That coward fled before we could arrest him.
ไอ้ขี้ขลาด นั่นมันหนีไปก่อนที่ เราจะจับมันได้
Have you any leads?
ท่านมีเบาะแสบ้างไหม
No, they've hidden themselves well.
ไม่ พวกมันมีที่หลบซ่อน
Hey.
พวกมัน เหรอ
Jacopo was not the only conspirator to escape.
ยาโคโปไม่ใช่ผู้สมรู้ร่วมคิดคนเดียวหรอก
If If they work with Jacopo,
ถ้าพวกเขา
they were surely involved in the plot against my family as well.
ร่วมมือกับ ยาโคโป พวกเขามี ส่วนในแผนการต่อต้านครอบครัวของท่าน ของข้าด้วย
Give me their names.
Antonio Maffei,
แอนโตนิโอ มาฟี อาร์คบิชอป
Archbishop Francesco Salviati,
ฟรานซิสโก ซันปาติ
Stefano da Bagnone,
สเตฟานโนดาเบโยเน่
and Bernardo Baroncelli.
และบาเนโด
Bene, I will go and see my uncle.
ดีเลย ข้าจะไปหาท่านลุงของ ข้า เขามีกำลังคนประจำอยู่แถว
He has men stationed in the countryside.
Wait,
ชานเมือง เดี๋ยวก่อน
before you go.
ก่อนเจ้าจะไป
A codex page.
หน้าโคเด็กเหรอ
I took it from the files of Francesco de Pazzi,
ข้าเอามาจากแฟ้มของฟรานซิสโกเดบาชี เพราะเห็นว่า
seeing as he clearly no longer needs it.
เขาไม่ต้องการมาอีกต่อไปแล้วนะ
I've always had an interest in things of antiquity,
ข้า มักจะให้ความสนใจในสิ่งของโบราณ เช่น เดียวกับพ่อของข้า
as did your father.
พ่อของเจ้าดิ
It is meaningful to me as well.
ไม่ใช่พ่อของข้า มันมี ความหมายกับข้ามาก
Then consider it a gift.
ถือว่าเป็นของขวัญแล้วกันนะ
Che il Signore ci protegga.
ขอบพระคุณ ที่เจ้าช่วยเราทุกคน ขอบคุณมากครับสำหรับหน้าโคเด็ก กำลังหาเลยอุ้ย อุ้ย แหลกแหลกแหลกอันนี้แหลกจริง quest ต่อไปอีก200 เมตร ตอนนี้ไม่ถึงแล้ว มาถึงแล้ว โอ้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 ยล้มอยู่ โอ้โอ้โอ้โทษโทษโทษ ข้าขอโทษ มาหาเลโอนาร์โดเหรอ ไหนดูสิ น่าจะเอาหน้า codex มาให้นะ
Ezio,
เอซิโอ
thank God you're all right.
ขอบคุณพระเจ้าที่ เจ้ารอดมาได้
This madness with the Medici and the Pazzi, is this why you pursued Francesco?
เรื่อง ระหว่างเดมาชีและบาชี นั่นคือเหตุผลที่เจ้าไล่ตามฟรานซิสโกเหรอ
Not exactly.
ก็ ไม่เชิงอะ
Well, whatever your reasons, the city's safe again thanks to you.
ไม่ว่าเหตุผลอะไร เมื่อนี้กลับมาสงบสุขอีกครั้ง
Now tell me,
ขอบคุณเจ้า มากตอนนี้ข้าต้องการ
how may I be of service?
ให้ต้องเจ้า
Ah, another page.
ต้องการให้ข้าช่วยอะไร เจออีกแล้วอะ เจออีก นานแล้ว
Aha, it's a similar cipher to the last one.
อ่าฮะ มันคล้ายเป็น ของอันที่แล้วเลย
This won't take long.
น่าจะใช้เวลาไม่นาน
Interesting.
น่าสนใจ
Oh,
โอ้
indeed.
ข้าเห็นแล้ว
I see. It's another blade design
มันคือรูปแบบสำหรับมีดอีกรูปแบบหนึ่ง
for delivering poison.
สำหรับการใช้ พิษ
Can you build it?
ท่านสร้างได้ไหม
See, it won't take very long.
ได้สิ ใช้เวลาไม่นาน
I just need to find a way to hollow out the blade without sacrificing the...
ข้าแค่ต้องหา ทางเจาะมีดของเจ้าโดยไม่ให้มันพัง
<laughs> It's all right, Leonardo.
ไม่เป็นไรเลโอนาร์โด แค่ทำในสิ่งที่ท่านต้องทำ
Just do what you need to do.
โอ้ เป็นมีดในรูปแบบพิษว่ะ
All done. I filled your blade with a bit of poison to start with.
เรียบร้อย ข้าได้เติม ยาพิษลงในมีดของ เจ้าแล้ว
Should you run out,
หากมันหมดให้ไปซื้อกับหมอนะ
just visit a doctor.
ฮะ
Poison?
ยาพิษ
From a doctor?
จากหมอเนี่ยนะ
In high enough doses,
ในปริมาณที่สูงพอจะฆ่าคนได้
that which cures can kill.
I am in your debt once more, my friend.
ข้าเป็นหนี้ท่านอีก แล้วสหายข้า ยินดีเสมอ
Anytime, Ezio.
เอซิโอ
Anytime.
ยินดีเสมอ ไปซื้อยาพิษกับหมอเนี่ยนะ พูดจริง <laughs> ปกติให้หมอที่แบบ ไอ้นั่นนะอย่างเดียวเลย รักษาอย่างเดียว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไหนดูสิ เวชภัณฑ์เวชอ๋อเราก็มีอยู่นี่หว่า โอเค เพราะฉะนั้นเราซื้อยาอย่างเดียว
That should heal quickly.
โอเค ไป quest ต่อไปกันดีกว่าครับ กำลังมันกำลังนัว อย่าบอกนะ ว่าต้องออกนอกเมือง นั่นไงจริงๆด้วย <laughs> เราน่าจะกลับไปที่วิลล่าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าออกนอกเมืองขนาดนี้น่าจะใช่แหละ ไปควบม้าแบบ กระดับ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  อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ใช่ปะวะ ถูกแล้วแหละ ใช่ไปกับวิลล่าจริงๆด้วยนะครับ มาถึงแล้ว ข้าต้องไปหาใคร ท่านลุงนี่หว่า ใช่ใช่เราต้องไปหาท่านลุง กระดับกระดับกระดับ ที่นี่ห้ามเอาม้าเข้าในเมืองเพราะฉะนั้นกระโดด เอ้ยกระโดดหลังม้าอย่างเท่ สวัสดีครับท่านลุง ท่านอยู่ไหนเอ่ย อย่าบอกนะว่าอยู่ห้องโคเด็ก หวัดดีน้องสาวข้า
Ezio!
เฮ้อ
<laughs> Come in, come in!
โอ้
To what do we owe the honor?
เราเป็นนี่แล้วเหรอ ไม่มั้ง
Been sent from Firenze by Il Magnifico to attend to some unfinished business.
ข้าถูกส่งมาจากฟิเรน เซ่ เพื่อไป จัดการธุระที่ยังไม่เสร็จ
Looking for Jacopo de Pazzi.
ข้ากำลังตามหายาโคโป
Ah, who isn't?
ฮะนึกว่าใคร
We've been at it for days.
เราดู
And perhaps what I carry will help us both.
มันมาหลายวันละ บางทีข้าอาจจะ ช่วยเราทั้งคู่ได้
A list of his co-conspirators.
ขอรายชื่อผู้สมรู้ร่วมคิด ของมันหน่อย
One of them will talk before he dies.
หนึ่งในพวกมันอาจจะบอกอะไรพวกเราก่อน
Excellent.
เยี่ยมยอด
These men are sure to lack Jacopo's resources,
คนเหล่านี้คือฐานอำนาจของยาโค
which means they will be easier to find.
โป ซึ่งหมายความว่าพวกเขาอาจจะหาตัวได้
I will put my scouts to it at once.
ง่าย ข้าจะส่งหน่วยสอดแนมของข้าไปทันที
I appreciate the help, Uncle.
ข้าขอขอบคุณท่านลุง มาก
Got something else for you as well.
ข้าก็มีบางสิ่ง ให้ท่าน
More codex pages.
หน้าโคเด็กอีกอัน
Ah, let's see what we can learn.
มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
What is this?
นี่คืออะไรเนี่ย
What prophet?
คำพยากรณ์เหรอ
What did you find, Uncle?
ท่านเจออะไรท่าน ลุง
Just another damn mystery.
อีกเรื่องลึกลับเรื่องหนึ่ง
The text here roughly translates to only the prophet may open it.
ข้อความ มันแปลว่า มีแค่ผู้มาจากคำพยากรณ์เท่านั้นที่สามารถ เปิดได้
There's reference to two pieces of Eden, but these pages offer no answers, Nipote.
พูด ถึงชิ้นส่วนแห่ง อีเดน 2 ชิ้นแต่มันยังไม่มีคำตอบหลานข้า
At least, not on their own.
อย่างน้อยก็ไม่ใช่เจ้าพวกนี้ เจ้า ต้องหาต่อไป
You must find more.
We'll have to save it for another day, Uncle.
เอาไว้วันหลังนั่นข้ายังมีภารกิจอื่นที่ต้องทำ
I have a mission to attend to.
As you wish.
ตามใจเจ้าตอนนี้
Now, if you hope to defeat these bastardi,
ถ้าเจ้าอยากเอาชนะไอสารเลวพวกนั้น
I will need to teach you a few things.
ข้าจะต้อง สอนเจ้า 2-3 อย่างก่อนไป
Meet me on the practice field.
อะไรอ่ะ เอาแล้ว สอนอีกแล้ว มีอะไรให้ข้าอีกท่านลุง ไหนขอดูดิ
All right, Ezio.
เอาล่ะเอซิโอ
You're familiar with counterattacking,
เจ้าคงคุ้นเคยกับการ โจมตีแบบสวนกลับ
but what happens when your enemy is as well?
แต่จะเกิดอะไร ขึ้น
I don't usually give them the opportunity.
ข้ามักจะไม่เปิดโอกาสให้พวกมันน่ะ
Tough talk offers little protection against Templar steel.
มันก็พูดได้ยากถ้าเจอกับการป้องกันที่ดีของ พวกเทมพา
Then by all means, Maestro,
ถ้าอย่างนั้นท่านลุง สอนข้าว่า จะต้องทำยังไงอะ
teach me what to do.
Now dodge.
เตรียมหลบ เฮ้ย มา ดิมาดิ
Hurry up and die! I'm getting thirsty.
ขอ เอ้ย หลบแล้ว ไหน เอ้า หลบ เอาใหม่เอาใหม่ฮึบ ได้อยู่ หลบแล้วไม่ใช่วะ ฮึ ก็หลบแล้วนี่ ฮึ
Bene, bene.
ได้อยู่ได้ อยู่
Now do it again.
มาดิ เอาไม่เลย
Much better.
มาดิ
One last time now.
ผมไม่แพ้ท่านหรอก
Bravo.
ดีมาก อ๋อนี่คือสอนหลบ แล้วก็อันนี้คือสอนแย่งอาวุธ
Figlio di Troia!
แล้วก็กด
Enjoy the ride down to hell.
อ๋อ จับลุงสักความเลย ต่อย ขอ <laughs> มันแย่งอาวุธยังไงนะ หรือว่าต้องรอ อ๋อต้องรอให้โจมตีมา ก่อนโอเค
Let's see it another time.
เราก็จับเควียงซะฮาเลย มา คารออยู่ โอเค
Just one more time, Ezio.
อีกหนึ่งมาดิ มาเลยท่านลุงข้าพร้อมแล้ว อึ๊บ ยอดเยี่ยมมาก
Magnifico! Once again, you exceed my expectations.
เจ้าทำได้ดีเกิน กว่าข้าคาดเอาไว้อีก ท่านครับ
Signore,
เราพบคนของยาโคโป
we found Jacopo's men,
แล้ว และรอคำสั่ง โจมตีจากท่านอยู่ครับ
and they wait your word to strike.
Relay the following.
ไปบอกทุก คนห้าม
No man moves until they have spoken with Ezio.
ใครเคลื่อนไหวจนกว่าจะได้คุยกับ ezio เข้าใจปะ
Intesi?
เข้าใจไหม
It will be done.
รับทราบครับ
Go, Ezio.
ไปเอซิโอ
Visit with my mercenaries in the countryside.
ทหารรับจ้างของข้าอยู่ที่ชานเมือง
See if Jacopo's lackeys will lead you to him.
ดูว่า ลูกน้องของยาโคโป จะพา เจ้าไปเจอไหมแต่ระวังหน่อย
Be careful. They will be expecting you.
พวกมันอาจจะรู้ตัวแล้ว โอ้ ขอบคุณท่านลุงมากนะครับกับสำหรับการสอนในครั้งนี้ว่า โอเค เดี๋ยวในวันนี้ผมขอจบ part ไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ <laughs> แล้วเราจะมาดูกันว่าใน part หน้าเนี่ย เราจะไปทำภารกิจอะไรนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้BaBa Bestz บาบาบายครับผมอันนั้นอะไรวะน่ะ